เนี่ยนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องห้าเมื่อสุขสุขคนนะคะเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นวันเมยเด้อค่ะเด้อพอดีว่าข้างนอกมันมืดแล้วจ้ะตอนนี้ บ่าย 3บ่าย 4กับมืดแล้วเนาะค่ะเนาะอยู่นี่เนาะ พอดีว่าตีไป ร้านค้านะคะไปซื้อเขาเนาะค่ะก็เลยแวะร้านมือขายของมือสองนำเนาะค่ะเพราะมันอยู่ข้างล่างเนาะพอดีอยากได้ ตอนนี้นะคะตีได้กรอบรูปที่ว่ามันเป็นไม้เป็นหยังเนาะตีจะมาตกแต่ง ข้างบนนะคะ เนาะมาเบิ่งเนาะค่ะว่าตีได้หยังมาแน่เนาะจ้ะ ทั้งหมดที่ตีไปซื้อมานะคะเนาะทั้งหมดเลยนะคะ160โคนค่ะ160โคนตอนนี้ก็ อยู่ โคนละ3 บาทกว่าๆเนาะจ้ะเนาะ160โคน นะจ๊ะ ของมือสองแต่คุณภาพยังโอเคอยู่ค่ะเฮาเลือกเอาเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็ห่อให้เฮาอย่างดีพุ่นล่ะค่ะ นี่ ที่ไปได้อันนี้มาค่ะ นี่ มันเป็นกรอบไม้เนาะจ้ะเนาะ มือได้เด้อจ้ะเด้อตีจะไปเอาไปตกแต่งนะคะก็อาจจะเป็นมีเทียนอันนั้นว่างตรงนี้เนาะค่ะเนาะให้มัน เห็นแบบว่า เดี๋ยวเบิ่งก่อนเนาะจ้ะตีไปได้มาเนาะค่ะเนาะ ไม่หอยแล้วก็จะไป นะคะเอาไว้เอาเทียนตั้งโต๊ะเนาะจ้ะเนาะ มืดแล้วค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็ตีไปได้อันนี้มาค่ะ นี่ค่ะถั่ว มันเฮ็ดดีๆค่ะ 3 อันนี้30โคนค่ะ ต่อเซตเนาะ พอดีตีอยากได้อยู่แล้วนะคะตีอยากได้เวลาเราเอาไปเพาะพวกเมล็ดผักอิหยังสิค่ะพวกกาผักเนาะค่ะ เราก็อันนั้นดีนะคะตีอยากซื้ออยู่แล้วเนาะจ้ะพอดีไปเห็นก็เลยเอามาเนาะค่ะเนาะ เป็นไม้ดีๆค่ะอันนี้ด้ามก็เป็นไม้ด้ามเป็นไม้จับเนาะ ที่มักอีหยังแบบว่า วินเทจวินเทจจักหน่อยค่ะ ตกแต่งบ้านอย่างซี้แบบแนววินเทจจักหน่อยของเก่าๆนะคะที่มักมักค่ะ ที่ก็เลยมักแวะร้านขายของมือสองจ้ะ แล้วก็อันนี้บ่รู้ว่าเป็นอิหยัง ซื้อมาแต่เมื่อวานล่ะค่ะแต่บ่ทันได้แกะเนาะ อ๋อ อันนี้ตีตั้งใจสิซื้อมาใส่เทียนจ้ะ อาจจะใส่เทียนหรืออาจจะใส่ไฟเนาะค่ะแล้วก็แขวนเนาะ มันสิมีอันนี้ค่ะนี่เป็นเชือกเป็นหยังจั่งซี้เนาะที่มักของหยังจั่งซี้ล่ะค่ะ ของตกแต่งแบบ มันดูแบบอันนี้เนาะค่ะเนาะ ที่อาจจะเอาเทียนใส่เนาะค่ะ แล้วก็ในถุงนี้ก็มี ถุงนี้จะเป็นกรอบรูปค่ะอันนี้จะเป็นกระถางเนาะ เนี่ยมันจะเป็นกรอบรูป เป็นของ มือสองนี่แหละจ้ะแต่ว่าเขาเจ้าบ่ได้ใส่ไหมคะพี่น้องก็คือบอกว่าบางเทื่อเขาซื้อมาอาจจะเป็นได้มาจากของขวัญหรือหยังจั่งซี้นะคะแล้วทีนี้ เขาบ่คือมันหลายนะคะบางคนเขาก็ บ่ได้ใส่เนาะเขาก็เอาไปขายเป็นของมือสองจ้ะ นี่ค่ะเป็นกรอบรูปข้างหลังก็ยังมีแบบว่าอันติดอันนั้นสติกเกอร์อยู่นะคะเนาะ นี่ ของราคาถูกนะคะก็บ่จำเป็นต้องเป็นของที่คุณภาพบ่ดีเสมอไปนะคะเนาะบางสิ่งบางอย่างก็ยังใหม่อยู่นะคะ บางสิ่งบางอย่างก็ยังใหม่อยู่ นี่ค่ะคือจั่งอันนี้เนาะ นี่ค่ะมันก็ยังอันนี้อยู่ค่ะมันก็ยังใหม่อยู่นะคะมันก็ที่มักยังแบบนี้แหละพี่น้อง เหมือนบ่ได้ใส่นะคะ ที่จะไปแต่งบนบ้านค่ะ แต่ตัวนี้อันนั้นนี่ ตัวนี้แบบเก่านะคะ บ่แน่ใจตัวนี้เขาอาจจะ handmade นะคะเฮ็ดเองจังซี้เนาะ ที่มักอิหยังแบบนี้ค่ะ handmade ข้างล่างก็เป็นแบบนี้ นี่จ้ะที่ก็จะติดรูปนะคะรูปแขวนพอดีนะคะได้ก็มาคู่กันนะคะเนาะก็จะเป็นในเซต เดียวนะคะเซตใหม่เนาะ แมวน้อยอยู่ข้างๆส่วนอันนี้ เป็นกรอบรูป ที่ตั้งใจว่าจะไปติดใส่รูปมันดุดนะคะ ใส่รูปมันดุด เดี๋ยวเอาไว้ในห้องเพิ่นนะคะเนาะ นี่ค่ะ คุณภาพก็โอเคนะคะแต่ว่า ก็ได้มาราคา40โครนค่ะอันนี้เนาะ ซื้อของมือสองนะคะ มันประหยัดและคุณภาพ ก็บ่แม่นว่าจะขี้ร้ายขี้เหร่เนาะจ้ะ ประหยัดเงินได้เยอะค่ะ อันนี้กระถางดอกไม้อันนี้มือสองมือสามอีหลีนะคะ อันนี้ เก่าคือติมักดีไซน์เขาค่ะ มันเป็นแบบ เก่าๆดีเนาะ บอกแล้วว่าติมักของอิหยังแบบเก่าๆโบราณโบราณนะคะ แบบเดียวกันแต่ค่ะกระถางอันนี้เดี๋ยวว่าจะปลูกดอกไม้ค่ะ ช่วง ใบไม้ผลิ นี่
Love puppy, love our puppy,
แบบเดียวกันค่ะ พอดีไปเห็นก็เลยได้มาจ้ะ
love our puppy, love our puppy,
ไปเห็นก็เลยได้มา
love our puppy,
ห่อไว้ก่อนมันสิแตก แม
love our puppy.
วดื้อ อุ๊ยอุ๊ย ดูดักแต่ดู มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องก็มาทักทายกันเนาะค่ะเราก็ เอาของที่ซื้อมาให้เบิ่งกันนำเนาะ ทักทายพี่น้องเฮาค่ะ
Mama, why dam?
ครับ วันนี้มามากันอาบินนะฮะ ใช่ไหม ทำสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะ ขอแม่เล่นค่ะ อย่าไปจิ้มตาตัวเองนะ เอาไว้ปลูกต้นไม้นะ เอามาใส่นี่ก็ได้ลูกเอาใส่นี่ เดี๋ยวเราทำความสะอาดไปทำความสะอาด อ้ายบ่อยู่ค่ะอ้ายไปเล่นนำหมู่เพื่อนค่ะ เดี๋ยวเราปลูกต้นไม้ตอนที่มันอันนี้เนาะ ช่วงใบไม้ผลินะลูกเนาะ เราปลูกต้นไม้สวยๆกัน ปลูกผัก
ทำไมอ่ะก็
เอารูปออกมาใส่ เอารูปมันมาใส่
เสร็จแล้ว
ไม่ใช่รูปพินดะ
เสร็จแล้ว
ไม่ใช่ทำไมบอ มันไปเอารูปอันนั้นนะคะ สมัยตอนกลับเมืองไทยเนาะ พี่น้องเห็นบ่บุ นะคะ สมัยกลับเมืองไทยตอนเพิ่นน้อยๆค่ะ พอดีอัน สายการบินเขาเจ้าถ่ายให้เนาะค่ะเขาเจ้าก็ใส่กรอบไอ้ใส่อันกรอบพลาสติกเอ้ยไม่ใช่กรอบกระดาษมาให้อย่างดีเอามาดูแกะ เอาใส่นี่นะเอาใส่ได้ไหม มัน small ไหม หรือว่าจะใส่นี่ลูก เอามาทำก่อนมาเปิดให้ก่อน โอ้ได้ได้ระวังมันจะบาดมือ เดี๋ยวก่อน เราจะไปแขวนไว้ตรงไหนเนี่ย มันไม่ได้นะ
Bara slippa hej som kvi.
เดี๋ยวรอก่อน ลองดูก่อน เดี๋ยวดูซิมันได้ไหม ได้
Ta skita och så.
Du kan try. ตัดหัวป๊าป๊าแล้วนี่
Ja. Ja.
อืม
Ja.
ชนเดี๋ยวเอาใส่ นี่สิ
In. Go in.
นี่ อันนี้มาใส่ก่อน เอ้ย เสร็จแล้วแล้วเราก็ไปแขวนนะลูกนะ นี่อุ้ย เดี๋ยวเราดูก่อนอ่ะได้แล้วสวยให้บอกลงไปดูก่อน สวยเนี่ย เอาให้ป๊าป๊านะ
Kan jag hänga upp den?
ยายดูแห่งหมดกัน
Mamma,
ตรงนั้น ได้ไหมคะ เอามาช่วยไหม